ครับผมลูกนัทฟอร์ดครับ วันนี้ผมก็อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ มีรถตัวใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน รุ่นข้างหลัง เป็น Ranger Stormtrak นะครับ เป็นตัว Wildtrak ที่อัพมาใหม่นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีรุ่นย่อยทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ได้แก่รุ่น4 2 กับ4x4 นะครับ4x2 ราคาจะอยู่ที่ 1,264,000 บาทครับ ส่วน 4x4 ราคาจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ตามมาดูกันเลยครับ นี่นะครับมาดูข้างหน้าก่อนเลยนะครับ มีคำว่า Ranger ติดที่ฝากระโปรงมานะครับ วันนี้ผมพามาชมกันสดๆเลยนะครับ ที่งานเลยมาแล้วก็มีตัวนี้นะครับที่เพิ่มมาใหม่นะครับ บอกก่อนนะครับว่า Next Gen ตัว Stormtrak นะครับ จะออกแบบมาใหม่โดยที่จะเน้นเป็นในเรื่องของสีตัวนี้สีพวกกระจังหน้านะครับช่วงชุดแต่งจะเป็นสีดำกับสีแดงที่ตัดกันนะครับ อย่างกระจังหน้าตัวนี้เขาตัวก่อนจะเป็นสีเทาใช่ไหมครับ อันนี้จะได้เป็นสีดำละ ทำออกแบบมาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ตัวไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับ จะเป็น LED ด้วยครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดไฟสูงนั่นเอง โอเคครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ก็ยังเป็นไฟ Matrix LED เหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากเลยตัวนี้ ก็คือออปชันทุกอย่างก็ได้เหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะได้เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ sport bar ที่สามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็มีราวหลังคาที่สามารถปรับให้เป็นแนวขวางได้นะครับ โอเคครับ เรามาชมที่ด้านหน้ากันต่อ กันชนหน้าทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัว Stormtrak จะมีขีดแดงตรงนี้นะครับ เป็นตัวดีไซน์ใหม่ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับจะได้กล้อง 360 องศาด้วยนะครับ ทุกอย่างออปชันนะครับ จะเหมือน ตัวเก่าหมดแต่มี ตัวอเนกประสงค์ที่เสริมเพิ่มเข้ามานะครับ นี่นะครับดีไซน์ตัวคิ้วล้อก็จะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผมฝังเซ็นเซอร์ทุกอย่างไว้หมดเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับล้อตัวนี้ไม่ใช่ขอบ 18 แล้วนะครับสำหรับ Stormtrak นะครับจะได้เป็นขอบ 20 นะครับมาพร้อมกับยาง Goodyear ซีรีส์ยางคันนี้นะครับอยู่ที่ 2 255 นะครับ 55R20 แม็กจะเป็นชิ้นงานสีดำนะครับสีดำด้านจะมีสีแดงตรงนี้นะครับนี่เขาทำเสริมออกมาเพื่อที่ว่าเวลาที่ล้อหมุนหรือเวลาเราขับอยู่นะครับจะได้เส้นสายของสีแดงเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วย อีกอย่างหนึ่งช่วงล่างนะครับยังเป็นโช้ค monotube เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ที่ผมพูดถึงนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับที่ทำให้เวลาเราวิ่งนะครับจะมีเส้นสายสีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง bi-turbo เหมือนเดิมนะครับ210แรงม้าแรงบิด500นิวตันเมตรนะครับ นี่นะครับโลโก้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมเอาง่ายๆคือพวกชุดพวกนี้ครับอย่าง กระจกมองข้างนะครับก็ได้เป็นสีดำเงามีไฟเลี้ยวเหมือนเดิมมีไฟส่องด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับตัวนี้ได้กล้อง360ด้วย นะครับผม ราคาจัดจำหน่ายเห็นไหมครับอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับ ส่วนด้านบน ราวหลังคาที่ผมพูดถึงนะครับตัวนี้นะครับสามารถปรับได้เห็นไหมครับ เราสามารถยกขึ้นได้นะครับ มันจะมีสลักตรงนี้ต้องปลดฝั่งนู้นนะครับผม เดี๋ยวผมปลดข้างหลังให้ดู นี่นะครับสามารถยกได้ ก็คือตัวนี้เพิ่มความอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ ครับเรามาชมกันต่อครับนี่นะครับสิ่งที่เพิ่มมาจะมีตัวเพจคำว่า Stormtrak สีดำตัดกับสีแดงแบบนี้นะครับ เรามาชมภายในกันครับ ภายในนะครับจะเป็นสีดำเดินด้ายสีแดงครับ และตรงหน้าคอนโซลจะมีคำว่า Stormtrak มาแทนคำว่า Wildtrak นะครับผม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ 12 นิ้วเหมือนเดิมตัวนี้ได้เป็นกล้อง 360 ส่วนด้านหน้าตรงหน้าพวงมาลัยนะครับหน้าจอนั้นก็เป็นตัว 12 นิ้วเหมือนกันนะครับผม พวงมาลัยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นี่นะครับลองดูตรงคอนโซลด้านล่างเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายที่เบาะก่อนนะครับเบาะจะได้เป็น เบาะหนังนะครับ แล้วก็ข้างๆจะเป็นหนังกลับด้วยนะครับ
เรียนท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมงานทุกท่าน
เดินด้ายสีแดงพร้อมคำว่า Stormtrak นะครับ
นี้เป็นเวลาทำการ
ส่วนเกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วสำหรับตัวนี้มีระบบถอยจอดอัจฉริยะและที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยหรือเหยียบคันเร่งเลยนะครับสามารถถอยออกจากช่องได้ด้วยนะครับผม
ความ
เรียกได้ว่าทุกอย่างตัวนี้คือเหมือนออปชันในตัวของ Everest นะครับเอามาใส่ใน Wildtrak นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับปรับได้8ทิศทางส่วนพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้4ทิศทางนะครับ
Motor Show Thank
นี่นะครับมาพร้อมกับลายสติกเกอร์อันใหม่นะครับที่เป็นครีบแบบนี้นะครับผมถึงข้างหลังเลยนะครับ คิ้วล้อก็เป็นสีดำเงานะครับ นี่นะครับที่ลุงนัทพูดถึงนะครับ sport bar สีดำนะครับตัวนี้เลื่อนได้นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีแก๊กของเขาอยู่ด้วยนะครับสามารถเลื่อนได้ทั้งหมด1 2 3 4เลื่อนได้4แก๊กนะครับ นี่นะครับ ถ้าสุดแก๊กก็จะมีเสียงล็อกแบบนี้นะครับ
バンコク
ตัวนี้จะได้5แก๊กนะครับ
終了時刻となります。
นี่นะครับ
ご来場誠にありがとうございました。
ข้อดีของเขานะครับในเวลาที่เรา จะบรรทุกของ เหมือนถ้าเราชอบเล่นเซิร์ฟหรือเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถบรรทุกเรือได้นะครับข้างหลังก็จะมีตัวนี้เสริมเพิ่มมาให้นะครับ สมมุติว่าเรือเรายาวเราก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาได้เลย ทีนี้มันก็จะไม่ห้อยลงมาด้านล่างนะครับตำรวจก็ไม่จับเราด้วยครับอันนี้คือ ออกแบบดีไซน์มาใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับจะมี เพจคำว่า Stormtrak สีดำตัดขอบแดงแบบนี้มาให้นะครับตัวกันชนนะครับจะเป็นสีดำเงา มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่แบบนี้นะครับตัวลายปั๊มทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ฝั่งใต้โลโก้แบบนี้นะครับ แล้วก็ออปชันที่เสริมมานะครับที่เราสามารถสั่งเพิ่มมาได้นะครับสำหรับตัว Stormtrak คือนี่เลยครับมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ roller lift ไฟฟ้าครับผม นี่นะครับบอกเลยว่าตัวนี้สามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับเวลาเราใช้งานถ้าจริงๆแล้วจะมีรีโมทให้ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถกดพับได้เลย นี่นะครับตัวผ่อนแรงก็ติดมาให้เหมือนเดิมปลั๊กไฟทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยนะครับ เป็นไงครับ ตัวแค่ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเป็นรถกระบะที่บอกเลยว่าล้ำที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับในประเทศไทย เดี๋ยวลองมาดูในฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ห้องโดยสารสวยงามนะครับพวงมาลัยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนเดิมหน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto โดยที่ไม่ต้องเสียบสายนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ครบจริงๆ
สวัสดีค่ะ ทีมงานทุกท่านนะคะวันนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Next Gen Stormtrak ตัวใหม่นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ กับออปชันที่เพิ่มขึ้นมากับราคาแค่ 1,399,000 บาทนะครับ หรือใครที่ไม่จำเป็นต้องใช้ขับ 4 นะครับ เราก็มีขับ 2 ให้เลือกที่ได้เกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ 1,264,000 บาทนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับรถกระบะที่อเนกประสงค์ทุกอย่างเหมาะสำหรับ คนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทุกๆวัยเลยนะครับ สามารถขับรุ่นนี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลูกนัทด้วยนะครับ ลูกนัทจะมีโปรโมชั่นให้สำหรับโปรโมชั่นในงานนะครับ จะมีดอกเบี้ย 1.99 ให้ด้วยนะครับ ผมเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันในงานได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากเจอลูกนัทนะครับ ลูกนัทจะเข้างานวันที่ 1 นะครับ ใครอยากมาดูข้อเสนอพิเศษก็สามารถเข้ามาคุยกับลูกนัทได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหนจะมาเป็นรถรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดี